มาหาแม่มา มานี่มา มานี่เร็ว น้องมานี่ลูกมา คนสวยมานี่ลูก เข้ามาเร็ว เข้ามาห้องนี้ก่อนค่ะ สีนวลเข้ามาลูกมา ไม่มีใครว่าเลย เข้ามาเลยลูกมา สีนวล สีนวลจ๋า วันนี้มาเร็วนะ วันนี้มาทุ่มหนึ่ง วันนี้สีนวลมาหาแม่ทุ่มหนึ่งอะลูก น้องมานานยังไง สีนวลมานั่งรอแม่นานยัง สีนวลจ๋า สีนวล สีนวลได้ยินที่แม่เรียกไหม สีนวลมาหาแม่นานยัง ทีหลังมาแล้วก็เดินเข้ามาในบ้านสิลูก เออ เดินเข้ามาในนี้มา เข้ามา มา เข้ามาเร็ว มาลูกมา เดินเข้ามา มา มาเล่นกับแม่ในนี้ก่อน มาเดี๋ยวค่อยกลับบ้านมา มาเล่นกับแม่แอมก่อนมา มาลูกมาเร็ว มาเล่นกับแม่แอมตรงนี้ก่อนเร็ว มา สีนวล นางท้องชัวร์เลย สีนวลมา มาเล่นกับแม่ตรงนี้ก่อน มาเดี๋ยวค่อยกลับบ้านมาเล่นกับแม่แอมก่อนมาเข้ามา เข้ามาได้ นางเป็นแมวที่แบบว่าถ้าไม่บอกให้เข้าบ้านนี่นางจะไม่เข้าเลยค่ะเพื่อนๆ น่าจะมีเจ้าของค่ะ นางจะมาสองเวลา ตอนมืดแล้วก็ช่วงเช้า ตีห้าตีสี่หัวรุ่งอะไรแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ซื้ออาหารไว้ให้เลย ทำที่นอนไว้ให้เผื่อเขาจะได้นอนเขาก็ไม่ยอมนอน สีนวลไปนอนที่ไหนอะ สีนวลไปนอนที่ไหนมาลูก มามานี่มา เดินมาเร็ว มา มาเล่นกันตรงนี้ก่อนมา เดี๋ยวค่อยกลับบ้านมา มาสีนวลมา ยิ้ว สวยแล้ว สีนวลสวยแล้วลูก นวล นวลเข้ามาลูกมา มานี่มา เร็ว มาหาแม่มา มา มาเร็ว นวล ไม่เห็นตอบเลย เรียกชื่อสีนวลทำไมถึงไม่ตอบ สีนวล ไม่ยอมเข้า เข้ามาครึ่งหนึ่งอีกครึ่งไม่เข้ากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ถูกใจด้วยนะคะ นางเป็นแมวจร ไม่รู้เจ้าของอยู่ที่ไหน สวัสดีค่ะ